ที่ควรรู้เทคนิคแนวทางการเล่นโรมมิ่งให้เก่ง โดยจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง ตุ่นมากับพอย เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากระพอยได้เลย จุ๊บวะสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจ ต้องนี่เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเทคนิคต่างๆของการเล่นโรมมิ่ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวผมเท่านั้น หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยคำว่าโรมมิ่งถ้าในเกม MOBA ความหมายคือการไป gank หรือการไปช่วยตำแหน่งอื่นๆนะครับ ซึ่งตามหลักของเกม MOBA แล้วเนี่ย tank ก็คือ tank support ก็คือ support นะครับ ไม่มีคำว่าโรมมิ่งแต่เกม ROV เนี่ยเป็นเพียงเกมเดียวนะครับที่เอาคำว่า tank กับ support มารวมกันเป็นคำว่าโรมมิ่งซะอย่างนั้น ซึ่งโรมมิ่งในเกม ROV เนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับหนึ่งโรมมิ่งประเภทแทงสองโรมมิ่งประเภท support สามโรมมิ่งประเภท fighter นะครับ โดยโรมมิ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยโรมมิ่งสายแทงจุดเด่นจะอยู่ด้วยความถึกและตายยากนะครับ มีความสามารถในการ tank รับ damage ให้เพื่อนได้ค่อนข้างดี สามารถทำจังหวะเปิดไฟเพื่อนได้ดีมากๆ หรือพูดง่ายๆเนี่ยคือสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งโรมมิ่งสายแทงเนี่ยมักนิยมหยิบมาใช้ในการรับ damage แทนเพื่อนนะครับ โดยฮีโร่โรมมิ่งสายแทงที่ผมแนะนำเนี่ยก็มีดังนี้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยเทน ลัมเบอร์ มาล็อก และก็ต้นไม้นะครับ ซึ่งปัจจุบันทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็คือโรมมิ่งสาย support นะครับ ซึ่งโรมมิ่งสาย support เนี่ยจะโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องของการสนับสนุนทีม ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟทำจังหวะหรือคอยสนับสนุนทีมจากด้านหลังนะครับ แต่จุดด้อยของโรมมิ่งประเภท support เนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยก็ต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมนะครับ เพราะเนื่องจากมี damage ที่ค่อนข้างน้อยนะครับ จึงทำให้ไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้นะครับ ต้องอาศัยเพื่อนเพื่อนร่วมทีม และที่สำคัญโรมมิ่งสาย support เนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากๆนะครับ ไม่สามารถยืนใน fight ได้นานเหมือนกับฮีโร่สายแทงนะครับ ซึ่งถ้าหากจะรับโรมมิ่งสาย support มาเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าทีมเราเนี่ยมีตัวยืนค้ำ fight เพื่อนหรือเปล่า ถ้าทีมเราบางอย่างเกินไปเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับว่าให้หยิบโรมมิ่งสาย support มา เพราะจะทำให้ทีมเล่นยากจนเกินไปนะครับ โดยโรมมิ่งสาย support ที่ผมแนะนำก็มีดังนี้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยคิกซิกลูอี้เฮเลนและก็ซิปนะครับ ต่อมาก็คือโรมมิ่งสาย fighter นะครับ ซึ่งโรมมิ่งสาย fighter เนี่ยถือเป็นโรมมิ่งทางเลือกนะครับ โดยจุดเด่นของโรมมิ่งประเภท fighter นั่นก็คือมี damage ภายในตัว สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นป่วนศัตรูหรือแม้กระทั่งการไปล้วงแผงหลังของศัตรูก็ทำได้นะครับ แต่ข้อเสียของโรมมิ่งประเภท fighter นั่นก็คือ late game เนี่ยจะเล่นลำบากนะครับ เพราะเนื่องจากไม่ใช่แทงธรรมชาติ จะเปิดพุ่มหรือจะเช็ค map เพื่อนก็ลำบากมากๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการ tank รับ damage นะครับ late game ในการันตีนะครับว่ายืนไม่ไหวแน่นอน ดังนั้นโรมมิ่งสาย fighter เนี่ยข้อดีก็คือต้นเกมมี damage เล่นง่ายมากๆ แต่ในช่วง late game เพื่อนร่วมทีมจะเล่นลำบากนะครับ โดยฮีโร่โรมมิ่งสาย fighter ที่ผมแนะนำก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยลิกเตอร์ เวเลส และก็โอเมนนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าโรมมิ่งสาย fighter เนี่ยให้เป็นทางเลือกนะครับ ไม่แนะนำให้กดทุกตา ซึ่งเมื่อทุกคนรู้ประเภทของโรมมิ่งในเกม ROV กันแล้ว ต่อไปเราไปดูที่หน้าที่ของการเล่นโรมมิ่งที่ดีกันเลยนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง โดยหน้าที่ของโรมมิ่งก็มีดังนี้นะครับ หนึ่ง. การเปิด fight พาเพื่อนเล่นง่าย สอง. เดินเปิด map เช็คพุ่มนะครับส่วนไหนของ map ที่ดูอันตรายเราต้องเช็คทุกพุ่มนะครับอย่าตกเช็คเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็น L ซ้าย L ขวาพุ่มเล็กพุ่มน้อยเนี่ยเช็คให้หมดเลยนะครับป้องกันเพื่อนร่วมทีมถูกดัก kill นะครับแต่ก่อนจะเช็คพุ่มเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยพร้อมซ้อนหรือเปล่าถ้าเพื่อนเราไม่พร้อมซ้อนเนี่ยก็อย่าเข้าไปเช็คคนเดียวนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเป็นเราที่ตายฟรีซะเอง สาม. การเล่นโรมมิ่งที่ดีเนี่ยต้องไม่กลัวตายนะครับในบางจังหวะเนี่ยถ้าเรายอมตายแทนเพื่อนได้เนี่ยเราก็ต้องยอมตายไปเลยนะครับอย่ากลัวตายเด็ดขาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าเราเข้าไปตายแทนเพื่อนแล้วเนี่ยมันคุ้มไหมเพื่อนเราจะรอดหรือเปล่าถ้าหากเราเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วตายคู่เนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับต้องประเมินสถานการณ์ดีๆซึ่งความหมายของคำว่าไม่กลัวตายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันยังรวมไปถึงการเช็คพุ่มต่างๆการพาเพื่อนได้ป้อมการก้าวเข้าไปรับ damage ในจุดเสี่ยงๆเพื่อล่อ skill อันตรายอันตรายของศัตรูเพื่อให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ สี่. การโซน object นะครับโดยการเล่นโรมมิ่งที่ดีเนี่ยต้องโซน object นะครับจังหวะที่เพื่อนกำลังตี object เนี่ยเราก็ไม่โซนนะครับไม่ใช่มาช่วยเพื่อนตีเพื่อนเนื่องจากเราเป็น tank หรือเป็น support เนี่ย damage มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับไปช่วยเพื่อนตีก็เท่านั้นต้องคอยโซนไล่ศัตรูนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะเข้ามาแย่ง object นะครับถ้าหากศัตรูแย่งได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ fight แพ้นะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับต้องโซน object ให้เพื่อนอย่าไปยืนตีเด็ดขาดซึ่งเมื่อทุกคนรู้ว่าหน้าที่ของโรมมิ่งเนี่ยมีอะไรบ้าง ต่อไปเราไปดูที่เทคนิคการเล่นโรมมิ่งเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง trick ที่หนึ่งเนี่ยก็คือ trick การเข้าเลนเร็วนะครับโดยวิธีการก็คือเมื่อเริ่มเกมเนี่ยให้เราทำการซื้อรองเท้านะครับยังไม่ต้องซื้อของ roam ประมาณ ยี่สิบ วิเนี่ยก็ขายรองเท้านะครับแล้วก็ซื้อของ roam ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเดินถึงเลนกลางก่อนโรมมิ่งทีมตรงข้ามนะครับซึ่งถ้าหากเราเป็นตัวทำจังหวะเก่งๆเช่นเทหรือว่าคิกซี่ก็จะสามารถเปิด fight หรือทำจังหวะใส่ mage หรือโรมมิ่งทีมตรงข้ามได้เจ็บมากๆเลยนะครับซึ่งจะทำให้ mage ทีมเราเนี่ยเคลียร์ได้เร็วกว่านะครับและที่สำคัญหาก mage หรือว่าโรมมิ่งทีมตรงข้ามเขาเจ็บเนี่ยเราสามารถเวทป่าเขาได้นะครับเห็นไหมล่ะครับว่าเข้าเลนไวเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งต่อมาก็คือเทคนิคการ fight นะครับซึ่งถ้าหากใช้เทคนิคเนี่ยจะทำให้เราใน fight ได้เก่ง fight ได้นานขึ้นนะครับโดยวิธีการก็คือเมื่อออกของ roam ชิ้นเต็มแล้วเนี่ยให้ทำการกดซื้อ item roam อย่าง Aura Buff ไว้ตลอดเวลานะครับในจังหวะ fight เนี่ยเมื่อเราทำการกดใช้ของ roam ไปแล้วเนี่ยให้ทำการซื้อ item Aura Buff มาทันทีนะครับจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยถึกและก็ fight ได้นานขึ้นนะครับต่อมาคือเทคนิคการสลับของ roam กับ item ล็อก shield นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราตายยากขึ้นนะครับสามารถเล่น fight ได้นานขึ้นแทงรับ damage ให้เพื่อนได้มากขึ้นนะครับโดยวิธีการก็คือให้เราทำการซื้อ item ล็อก shield นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการซื้อ item roam อย่าง Aura Buff ไว้ล่วงหน้านะครับในจังหวะ fight เนี่ยเมื่อเราทำการกดใช้ของ roam ไปแล้ว ให้เรากดซื้อ Aura Buff นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถกด item ล็อก shield ได้นะครับหรือเมื่อจบ fight เนี่ยเราก็กดไปที่ร้านค้านะครับจากนั้นเนี่ยก็ซื้อของ roam แล้วกดตรงคำว่าแทนที่นะครับจากนั้นเนี่ยก็แค่รอ cooldown ของ item roam นะครับเพียงแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ทั้งของ roam และก็ item ล็อก shield แล้วนะครับบอกเลยนะครับว่ามีประโยชน์มากต่อมาก็คือ trick วิธีการเล่นของโรมมิ่งนะครับช่วงหนึ่งนาทีแรกเนี่ยให้โฟกัสไปที่การช่วย mage เคลียร์กลางก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีสองทางเลือกนะครับคือหนึ่งไปช่วยป่าฟาร์มสองไปเช็ค buff ว่าป่าศัตรูเนี่ยเริ่มฟาร์มจากฝั่งไหนซึ่งถ้าหากป่าเราเป็นตัวฟาร์มช้าเนี่ยแนะนำนะครับว่าช่วยป่าฟาร์มจะดีกว่าเพราะยังไงป่าที่ตรงข้ามเนี่ยก็ต้องแท็กกลางอยู่แล้วยังไงแล้วก็รู้อยู่ดีนะครับว่าป่าที่ตรงข้ามนั้นจบไหน ดังนั้นในช่วงต้นถึงกลางเกมนะให้พยายามโฟกัสที่การเล่นกับ mage และก็ป่าเป็นหลักนะครับส่วนเลน carry เนี่ยคอยเป็นประคองก็พอนะครับไม่ต้องมายืนเลี้ยงตลอดเวลาเพราะไม่งั้นเนี่ยทีมจะเล่นยากนะครับเพราะ map จะมืดซึ่งในช่วงต้นเกมเนี่ยเมื่อป่าทีมตรงข้ามเวลสี่เนี่ยให้เรามาทำการรอสอน carry ก่อนนะครับเพราะมีโอกาสที่ป่าทีมตรงข้ามเนี่ยเขาจะ gank carry แล้วนะครับถ้าเกิดไปโผล่ map ตรงกลางดังนั้นเนี่ยหากป่าทีมตรงข้ามเวลสี่มาคอยรอช่วย carry นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย carry มีโอกาสที่จะตายนะครับในส่วนของ late game เนี่ยเมื่อเราทำการเปิดไฟศัตรูแล้วเนี่ยให้ถอยตัวเองกลับมาคอยช่วย carry นะครับเพราะในช่วง late game เนี่ย carry ถือเป็นตัวสำคัญอย่างมากปล่อย carry เล่นคนเดียวไม่ได้นะครับไม่งั้น carry เนี่ยจะตายฟรีแน่นอนเมื่อ carry ตายเนี่ยมีโอกาสที่เราจะแพ้ fight นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบ